2006อะครับ
ครับ
แล้วพอดีมันมีปัญหาแบบ ผมว่ามันเยอะนะ
อืม
คือ มันวิ่งมาไม่นานแบบ วิ่งมาสักประมาณปีแรกเดี๋ยวโช้คแล้วก็มันมีปั๊มดีเซลครับ
ครับ
มันรั่วครับคือมันจะมีน้ำมันออกมาแล้วเสร็จแล้วผม
อ๋อ
เข้าไปที่ศูนย์บริการเสร็จแล้วเขาก็ไม่กล้าแกะ
อืมฮะ
แล้วเขาบอกว่ามันต้อง turn คือเปลี่ยนลูกใหม่ไปเลย
ครับใช่เพราะว่าเขาไม่ก็ทำเพราะว่าเขาทำไม่ได้แต่ว่าในกรุงเทพเดี๋ยวนี้เขาทำได้ละ
คือเอาลูกเก่ากลับไป อื
มีเขาเรียกตัวปั๊ม
ม
SCV valve
ครับผม
ปั๊มแรงดันสูง
ใช่ครับตัวนั้นแหละ
ตัวนี้เป็นของเดนโซ่
แล้วก็
แล้วมันชอบมีปัญหา
มันมี ฮะใช่ครับของเดนโซ
ครับ
แล้วมันมีปัญหาตรงนี้ด้วยแล้วเวลาเราขับไปวิ่งไปบางที มันมีรูปเครื่องโชว์ครับแล้วมันก็จะหยุดเลยแล้วมันจะสั่นแล้วเราต้องไป
ก็ใช่ใช่ดิเพราะว่ามันมีปัญหาที่ปั๊มแล้วไงมันไม่รู้จะฟ้องมันจะบอกคุณยังไงมันก็บอกเป็นรูปสัญลักษณ์เครื่องนั่นแหละเพราะมันเหมือนกับการฉีดจ่ายน้ำมันไม่ดีเวลามันเป็นปัญหาเนี่ยคุณเข้าคุณยูเทิร์นแรงๆมันก็ดับวูบเลยบางทีอันตรายตายชัก
ดับเครื่องก่อน
นะฮะ แล้วก็บางทีก็วิ่งกำลัง
รถตัวนี้ทำไมมันถึงมีปัญหาจัง
ก็มันเป็นของเดนโซ่ไง <laughs> แต่เขาปรับแก้แล้วแต่นี้ปรับแก้แล้วเขาปรับแก้แล้วรุ่นตัวใหม่ มันเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนกับลูกสูบสากอะ
อ่า
เวลาที่น้ำมันมันขาดช่วงหรือมีน้ำเข้าไปเจือปนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นมันแรงดันมากแล้วมันทำงานถี่มากแล้วมันก็ทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็จนกระทั่งเป็นตามดอ่ะเป็นรอยแค่เป็นตามดรอยขนแมวแค่นั้นน่ะมันก็มีปัญหาแล้ว นะฮะ
พอดีเวลาวิ่งไปสมมุติผมมันไม่ได้สมมตินะไปกระบี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจอดสักประมาณ5 ครั้งอ่ะพอวิ่งไปแล้วก็รถมันจะเหยียบ
ไม่ออกเหยียบไม่ออกแล้วก็วูบบางทีก็วูบเลยดับเลย
ไม่ได้เลยคือ มันสั่นไปทั้งคันเลยมันต้องหยุดนิ่ง มันต้องดับเครื่องสักแป๊บหนึ่งแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่เพื่อไม่ให้ไอ้ลูกเครื่องตัวนั้นน่ะมันโชว์แล้วมันก็โอเคไปได้ต่ออีกนิดนึง
อ่าฮะ ครับ ครับ ปัญหานั้นเกิดขึ้นจากอะไรปัญหานั้นเกิดขึ้นจากกรองโซล่า
แล้วมันก็เป็นอีก
ถ้าไม่เปลี่ยนไม่บ่อยมีน้ำเจือปนมีอะไรพวกนี้หรือกรองสกปรกเรียบร้อยเลย
ลองโซล่า
นะฮะ คุณต้องพยายามเรื่องเปลี่ยนของกรองโซล่ามาให้ถี่นิดหนึ่งก็คือประมาณปีละลูก น่าจะดีที่สุด
อ๋อ
ครับ
โอเคครับผมถ้าผมถามอีกนิดนึงรถรุ่นนี้ราคามันอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่มันเป็นแคปอะครับ
ครับ สามกว่านิดหน่อยสามกลาง
3 กว่า 3 กลางนิดหน่อยโอเคครับผมอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ยังไม่เกิน นะไม่เกินสามกลางฮะ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสุดท้ายวันนี้คุณยาจากกรุงเทพนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาคะ
สวัสดีครับจะถามปัญหาเรื่องรถสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณยา ครับ
คือผมมีปัญหารถโตโยต้าไอท็อปนะปี2000
ค่ะ
ครับตัว1,800 1,600
คือ ตัว1,600ครับ
1,600โอเคฮะครับต่อฮะ
พอเหยียบเกียร์ใส่เบรกแล้วมันรอบมันตกอยู่ที่ประมาณ650มันจะสั่นนะครับ
650
ครับ
เดี๋ยวก่อนรอบเครื่องยนต์เนี่ยปกติจะต้องอยู่ที่850เวลาการทำงานของการทำงานแอร์ตัดหรืออะไรต่างๆมันจะต่ำถ้ามันต่ำกว่า650เนี่ยเครื่องดับแน่นอน
ครับ มันโทษนะครับมันเกือบ700นะฮะ
ต้องดูดีๆมันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องอยู่ประมาณถ้า700เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอาการสั่นของเครื่องยนต์ละ
ใช่ครับมันสั่น
มันจะรอบต่ำเกินไป
พอสักพักแล้วมันจะสั่น
ไปดูตัวควบคุมรอบครับตัวควบคุมรอบเดินเบาของคุณอาจจะ มันตัวเล็กตัวที่เรียกว่าเป็น idle speed control ฮะ
ครับก็ได้เช็คไปแล้วฮะแล้วทีนี้ช่างบางคนบอกเป็นที่อาจจะเป็นที่เกียร์ด้วยครับเป็นไปได้ไหมครับ
ไม่เกี่ยว สิ่งที่จะเป็นได้คือตัวออกซิเจนเซนเซอร์ ถ้าอากาศ กรองอากาศอุดตัน อากาศเข้าไปไม่เพียงพอการอ่านของเซ็นเซอร์ที่มันจะอ่านเรื่องของปริมาณอากาศมันไปฟ้องที่กล่องใหญ่ แล้วมันก็ทำให้รอบนั้นตก ไปดูที่ตัวออกซิเจนเซนเซอร์กับตัว idle speed control นะครับก็คือตัวควบคุมรอบเดินเบากับตัวที่เซ็นเซอร์ที่จับอยู่ตรงบริเวณท่อร่วมไอดีหลังกรองอากาศมันจะเป็นตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันสกปรกมันก็อ่านค่าผิดเพี้ยนได้ครับ
ไอ้ตัวที่มันอยู่ไอ้ข้างที่มันติดอยู่กับกระชังหน้าไอ้กระชังไอ้ไม่ใช่ตัวที่มันอยู่ติดกับตัวถังนั้นเขาเรียกอะไรครับตัวนั้น
กรองตัว
หมายเล
มันจะอยู่ที่ไปดูตรงนี้ครับมันไม่ได้ตัวถังข้างไหนมันเป็นฟิวส์หรือเปล่ากล่องฟิวส์หรือเปล่าอย่างนั้นไม่เกี่ยวกันคุณดูอยู่ที่ท่อร่วมไอดีนั่นนะฮะตรงนั้นนะฮะ
ขตัวถังนะ
นะครับ
ที่มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ครับอยู่ตรงท่อร่วมไอดีพอดีนั่นแหละจะอยู่ข้างล่างข้างบนมันจะอยู่แถวหลังกรองอากาศอะ ครับนะครับ
อ๋อหลังกองครับ ให้ช่างไปเช็คดูแล้วเช็คหลายหลายอู่แล้ว
นะ ครับ เอาไปดูตรงนี้สองตัวเนี่ยฮะคุณยาเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ก็ ไม่เห็นดีขึ้น
<laughs> ต้องขออภัย
อ๋อครับครับสองตัวนี้แน่นอนนะฮะไม่เกี่ยวกับเกียร์นะฮะ
ครับผม ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ